สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Game ครับกับ Ragnarok Gravity นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนฟรี Hi-Class นะครับของคลาส3นะครับของเซิร์ฟคลาส3นะครับลองมาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนฟรี Hi-Class ครับเขาบอกว่าเปลี่ยนตลอดไปนะครับ ก็คือคนที่ไม่มีเงิน M ใน1 ล้านกว่าที่จะเปลี่ยนอาชีพนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนฟรีได้ครับ ซึ่งสายฟรีอย่างผมก็ต้องมาเปลี่ยนฟรีเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ไปที่นั่นนะครับ วาร์ปไปเลยครับ ไปที่เมืองจูโน่ครับ สิ่งสำคัญนะครับในการเปลี่ยนนะครับ ต้องทำน้ำหนักไม่ให้เกิน500นะครับ ครับผมน้ำหนักไม่เกิน500ครับเห็นไหมครับ เงินมีอยู่100,000ครับผม สายฟรีนะครับ เห็นไหมครับ สายฟรีจริงๆครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผม นี่ไงครับ สายฟรีครับ ชุดฟ้าคอสฟ้านะครับ นะครับผมอาวุธ100ก็ต้องเป็น99อีกรอบหนึ่งครับ นี่คือของคลาสแรกนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นคลาส2ครับฟรี Hi-Class ครับ เราต้องมา ใช้ครับ ต่อไปก็ใช้บริการวาร์ปไปต่อครับ ที่จูโน่ครับ ครับผมถึงแล้วเพื่อความเร็วนะครับ เราก็ใช้เหรียญนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ต้องหาเงิน 1M กว่านะครับ แล้วก็ ต้องทำน้ำหนักเป็นศูนย์ทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวนี้สบายขึ้นครับ ต้อนรับผู้เล่นใหม่หลายคนเลยนะครับ แล้วช่วงนี้ก็มีชุดฟ้าคอสฟ้านะครับ นี่คือตัวที่2ของผมนะครับ อันนี้คือเล่นนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆครับ จริงๆครับตัวที่2ครับ ไม่มีเงินครับนี่ครับ เราต้องให้ดูครับว่ามันเป็นเรื่องจริงครับนี่ครับ นี่คือตัวแรกนะครับ นี่คือตัวที่2นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีครับ เริ่มเล่นใหม่ครับ จากศูนย์เหมือนกันครับผม เราสายฟรีครับ ไม่มีเงิน ไม่มีถุง ไม่มีเงินถังครับ ก็อย่างนี้แหละครับผม เดินมาเลยครับ จำทางได้เปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับ หลังจากคุยคนนี้นะครับ มันจะมีให้เนี่ยคุยเสร็จแล้วก็มาคุยหนังสือนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยน Hi-Class ได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากเราไม่มีเงินครับ เราก็มาทำตามเงื่อนไขครับ ที่ทางกาลวิจัดเตรียมให้นะครับ ครับผมเราก็กลับมาคุยครับผม คุยไปช้าๆครับ บริจาคครับ ต้องบริจาคก่อนครับ 1,285,000นะครับ ใครที่มีงบนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ต้องทำ quest ครับ แต่เนื่องจากเราไม่มีเงินครับ เราก็ต้องเลือกข้อ2ครับผม แล้วก็คุยไปเรื่อยๆครับ พอถึงคำถามนี้ครับ จะลองทำดูครับผม เดี๋ยวครับขออ่านครับ เดี๋ยวข้อมูลผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ การทำนะครับ ของลิงก์เว็บนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถหาดูได้ครับผม เดี๋ยวกดเข้าไปดูใต้คลิปได้นะครับ ครับผมคุยข้อ3ครับแล้วก็มาคุยข้อ4นะครับ รับ quest ได้แล้วนะครับ เขาก็บอกให้ไปล่าหนังสือนะครับ จุดล่าหนังสือนะครับอะไรที่เขียนว่า จูโน่นะครับ มีหมดนะครับ มีหมดเลยครับที่เขียนว่าจูโน่นะครับ เห็นไหมครับจูโน่นะครับ มีทุก map นะครับ แต่เราจะไปหาเนี่ยครับ2 map นี้ครับ จะหาได้ง่ายครับ เพราะ map นี้จะเล็กครับผม อันนี้ก็คืออาจจะเจอที่หญ้าเขียวนะครับ อาจจะวิ่งเจอเลยครับ ถ้าโชคดีนะครับ เราก็กลับไปครับผม ครับผมเราก็กลับไปเลยครับ เมื่อเรารับ quest เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปหาหนังสือมาแค่1เล่มมาส่งเขาครับ ดูสิครับผมจะใช้เวลานานไหมครับ ครับผมแล้วก็ เพื่อความเร็วนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินนะครับ นี่ครับเราก็มาถึงเมืองนี้ครับ เดินออกไปเลยครับ ก่อนที่ผมจะมาเปลี่ยนไฮนะครับ ผมไปทำ quest ป้าย ระหว่าง 70 ถึง 90 เก็บไว้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน Hi-Class เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็พอเลเวล 70 แล้วครับมาส่งป้ายนะครับ เราจะได้แบบเลเวลข้ามกระโดดมาอีก 10 ประมาณเกือบ 10 เลเวลนะครับ เรามาส่งตอนเลเวล 70 หลังเปลี่ยน Hi-Class นะครับ นี่ครับ โอ้โห โชคดีมากครับ เจอเลยครับปาบ ผ่านแล้วครับผม ง่ายไหมครับ โชคดีจริงๆครับผม ไม่นึกเลยครับ เดินออกมาปุ๊บเจอเลยครับ โชคดีมากไหมครับ วันนี้ถือว่าโชคดีครับผม ออกมาปุ๊บเจอเลยนะครับ นี่ครับมาตีหนังสือครับ เร็วมากครับ แล้วก็ไปจุตินะครับ นี่ครับสายฟรีครับ เขาทำมาเพื่อให้สายฟรีเล่นได้นะครับ ครับผม สามารถดูคลิปย้อนหลังของผมได้เยอะแยะนะครับ ที่เป็นสายฟรีนะครับ เผื่อเป็นแนวทางอีกแบบนึงนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นไม่เหมือนใครนะครับ status ผมก็ไม่เหมือนใครครับ ครับไปที่จูโน่ครับผม นะครับ status ผมไม่เหมือนใครจริงๆครับผม อันนี้เป็นของ อะไรนะครับ อันนี้เป็นของไนนะครับ แต่เวลาเปลี่ยน Hi-Class มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็จะคำนวณไว้แต่ละชุดแต่ละชุดไม่เหมือนกันครับ ผมเล่นตามค่าความสามารถตัวละครนะครับ ที่ผมคิดไว้นะครับ ครับผมก็กลับมาที่เดิมครับ โอเคครับ สามารถดูข้อมูลใต้คลิปได้นะครับ ใครอยากรู้เป็นแบบไหนหรืออยากอ่านเองนะครับ สามารถได้ครับผม แล้วก็เอาหนังสือมาส่งใช่ไหม นี่ครับผมก็กลับไปคุยกับคนเมื่อกี้นะครับ ที่รับ quest นะครับ หาหนังสือเจอแล้วครับผม เสร็จแล้วครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ทำให้น้ำหนักให้ต่ำกว่า 500 นะครับ แล้วก็มาคุยกับหนังสือนะครับ ครับผม นะครับผม ก่อนจะเปลี่ยนเราก็ต้องลงจากนกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปถึงก่อนครับ ค่อยลงจากนกนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นมีนกมีปิโกะอะไรนะครับ ถอดออกก่อนนะครับ ปั๊บนะครับ แล้วก็คุยครับ แค่นี้แหละครับ การเปลี่ยน Hi-Class ฟรีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม การเปลี่ยน Hi-Class ที่ง่ายมากครับ ใช้เวลาของผมไม่ถึง 10 นาทีนะครับ เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะครับ ตอนนี้มันเยอะครับผม ถ้าตัวละครไหนที่เปลี่ยนก็จะส่งตามเมืองของอาชีพของตัวนั้นๆนะครับ นี่เป็นนักดาบครับ ก็ต้องส่งมาที่เมืองนักดาบครับผมนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนที่เรียบร้อยนะครับ โดยการฉับไวมากครับผมครับผม เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปด้วยดีครับ อ๋อ ผมได้กดอีโมจินะครับ หัวใจแต่ลืมไปครับ เลเวล1ครับผม เป็นไงครับ เป็นการเปลี่ยนอาชีพที่ง่ายมากนะครับ เปลี่ยน Hi-Class โดยไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ใช้เวลาครับ 8 นาทีเองครับ วันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนอาชีพ Hi-Class ที่เร็วที่สุดที่ผมเคยทำแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ ขอจากลาแบบง่ายๆเลยครับผม มันเสร็จแล้วครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะหานานนะครับ ไงก็สามารถติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับ กับสายฟรีของผมนะครับ แปลกๆนะครับ เราถึงว่าเราไม่มีเงินไม่มีอะไรครับ ก็เล่นฟรีได้ครับผม ทางเกมเขาก็ตั้งระบบมาให้เล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับคลาส3นะครับ แต่คลาสสิกก็ต้องใช้พลังเยอะหน่อยนะครับ เอาละครับผม วันนี้ผมก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ